สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน ใกล้จะปีใหม่แล้วจ้า ก็เลยอยากจะมาให้กำลังใจทุกคนนะคะ ที่ค้นหาตัวเอง แล้วก็อยากจะทำในสิ่งที่เจ้าของมักแต่หาบ่ถูกนะคะ หาบ่เจอนั่นเองนะจ๊ะ สิ่งที่เฮาฮักคือมันจะมีอยู่หน่อยๆ ค่ะ ที่เฮาจะรู้สึกว่าเฮาชอบมัน หรือว่าชอบคนใดก็ได้ ถ้าชอบผู้ใดก็แปลว่าเจ้าของมีความสามารถคล้ายๆ กับคนนั้นเด้อค่ะ ลองเบิ่งนะคะ ลองเบิ่งความสามารถของเจ้าของแล้วสิฮู้ว่า เออว่ะ เฮามักเขาก็แปลว่าเฮาจะต้องชอบอีหยังคล้ายๆ กับเขา ก็ลองตามเขาเบิ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็ลองเฮ็ดตามเบิ่งนะคะ ก็สิฮู้ว่าเจ้าของเป็นจั่งใด ซึ่งในความสามารถพิเศษนี่ บางคนคิดว่า คือจั่งมีหลายแท้ มันบ่แม่นได๋ค่ะ ความสามารถพิเศษมันคือการเรียนรู้นะคะ พอรู้สึกว่าเจ้าของมี แล้วก็ศึกษาหาความรู้ มันบ่แม่นนั่งเทียนแล้วก็เป็นเลยเด้อจ้ะ มันจะต้องใช้เวลาแล้วก็ศึกษานะคะ แล้วก็ให้ใจมันนำว่าเฮาสิเฮ็ดอีหยัง ซึ่งบางคนเห็นวิดีโอที่ออกมา อุ๊ย ดูง่ายแท้ เอาสีเทเข้าไปแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาก็ได้แล้ว มันบ่แม่นจ้ะ กว่าสิได้มา กว่าสิผสมสี กว่าสีสิเป็นสีใดดีกว่าสียี่ห้อใดอีก มันก็ใช้เวลาเด้จ้ะในการศึกษา ส่วนวิดีโอนั่นคือมันสำเร็จแล้ว คือเป็นแล้ว ก็เลยเอามาลงให้ดูจ้า ส่วนอันที่บ่เป็นอัดแล้ว 88 100 1,000 เทื่อนั่นก็คือบ่ได้เอาลงนะคะ ก็เลยอยากจะบอกว่ามันจะต้องเรียนรู้ เดี๋ยวมาเบิ่งนำ มื้อนี้พูดเรื่องนี้เพราะว่าอีหยังฮู้บ่คะนี่ สีเป็นพันๆ เลยค่ะ เป็นพันๆ สีในนี่เลยนะจ๊ะ ก็เลยจะบอกว่าเบิ่งตัวอย่างจ้ะ สีกว่าสิมาได้กะมีหลายยี่ห้อแฮงนะจ๊ะ มีหลายยี่ห้อกว่าสิได้เฮ็ดได้ เพราะว่างานแต่ละประเภทมันก็จะต้องต่างกัน ใช้สีต่างกันอีกจ้ะ ก็เลยจะต้องเรียนรู้นะคะ แม้แต่สีเฮาก็จะต้องเรียนรู้ว่าสีอันไหนเหมาะกับงานประเภทใดนั่นเองนะคะ มันก็เลยจำเป็นที่สุดที่จะต้องเรียนรู้ บ่แม่นว่าจับสีขึ้นมาเฮ็ดได้เลยเด้จ้ะ เฮาจะต้องค่อยๆ ดูว่าสีอันใดเหมาะกับงานประเภทใดจั่งใด ซึ่งสิ่งหนึ่งเลยค่ะ เรียนรู้แล้วก็อย่าท้อถอยนะคะ อย่าท้อ ทำไปเรื่อยๆ ค่ะ แล้วก็บ่ต้องไปคิดหยังมาก โอ๊ย คนนั้นเฮ็ดเป็นเร็วแท้ คือจั่งเฮาเฮ็ดบ่เป็น ค่อยๆ เฮ็ดไป บ่ต้องไปเปรียบเทียบกับไผค่ะ ค่อยๆ เฮ็ดแล้วก็ตั้งใจ แล้ววันหนึ่งเฮาก็สิได้เองนะจ๊ะ ก็คืออยากให้ทุกคนมีเป้าหมายในชีวิต สิ่งสำคัญก็คือว่าเฮาอยากเฮ็ดหยัง ทำอิหยัง ลองเบิ่งจักอย่างนะจ๊ะ ลองเบิ่งจักอย่างว่าเฮาอยากเฮ็ดหยังให้ได้ในปีนี้ แล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่นมัน ในปีหนึ่งนี่ เฮาสิสามารถทำอิหยังจักอย่างหนึ่งให้มันสำเร็จได้บ่ ลองดูจ้ะ มันเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะ เดี๋ยวสิเห็นว่าเจ้าของเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ใด ถ้าได้ลองดูและตั้งใจในสิ่งที่เจ้าของอยากเฮ็ด อย่าเลาะแหละ อย่าเฮ็ดแล้วก็ผ่านไปอันนู้นอันนี้อันนั้นนะคะ ตั้งใจกับมัน แล้วมันก็สิเห็นผลในวันข้างหน้า อยากฝากบอกไว้แค่นี้ละค่ะ ขอให้มีความสุขในปีใหม่นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลย ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะ เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาสุขภาพแข็งแรง เฮามีจิตใจที่ดี แล้วก็อารมณ์ดี มันก็จะสามารถทำทุกอย่างได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีปีใหม่จ้า